มีความข้องใจในเรื่องของคำสอน อาว่า ปกติแล้วเนี่ยในส่วนของพระพุทธเจ้าจะสอนถึงการบรรลุ ในเรื่องของหลุดพ้นจากกรรมต่างๆแต่ส่วนใหญ่ที่มาเจอเนี่ยจะบอกว่าอย่างแถวไม่ว่าจะเป็นที่นี่เองหรือที่อื่นเนี่ยจะพยายามบอกว่าให้
อืม
บรรลุเป้าหมายถึงพระนิพพาน ซึ่งในปุถุชนธรรมดาเนี่ยมันยังห่างไกลคำว่านิพพานนัก
นั่นคือโยมคิดเองนะ
ครับ
อืมไม่ใช่ผู้เจ้าบอกนะ
ครับ
อ่ะต่อได้แต่อาตมาเบรกโยมไปนิดหนึ่งว่านี่คือคำพูดโยมเอง
ครับ ครับ ครับผม
เพราะที่นี่จะสอนแต่คำผู้เจ้า
ครับ
โยมบอกเอ๊ะที่นี่ที่ไหนก็สอนเหมือนกันเอ๊ะไม่เหมือนนะ
ครับ
อ่าอย่างนี้
ขออนุญาตครับต่อครับ
อ่าใช่
ทีนี้มีอันไหนที่ที่ที่ไปได้ใกล้กว่าของคำว่านิพพานไหมซึ่งที่พอจะ พบเจอในชาตินี้ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของอ่าระหว่างศีลกับธรรม ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติของ
เดี๋ยวเอาเอาเอาทีละข้อมันแต่ละอันมันยาว
ครับ ครับผม
ถ้าโยมบอกว่า มีอะไรได้ใกล้กว่านิพพานไหม แต่ตกลงแล้วมันจะนิพพานหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมมันจะเอาหนทางนิพพานไหมหรือไม่หนทางนิพพาน หรือว่าเอาหนทางนิพพานเนี่ยผมอยากได้นิพพานน่ะแต่มีอะไรเตี้ยๆกว่าหน่อยไหมบอกมีโสดาบัน ใช่ไหมอ่าหรือฆราวาสชั้นเลิศอย่างเงี้ยนะอ่าซึ่งมันก็เป็นหนทางเข้าสู่นิพพานทั้งนั้น นะ อยากจะเลือกอริยบุคคลระดับไหนใช่ไหมอ่าแต่ก็ล้วนเป้าหมายคือนิพพาน ซึ่งการประพฤติพรหมจรรย์ถ้าไม่มุ่งหมายถึงนิพพานเนี่ยพุทธเจ้าบอกเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ที่เศร้าหมอง เป็นความขาดความทะลุความด่างความปล้อยของพรหมจรรย์เป็นการประพฤติพรหมจรรย์ของคนพาลไม่ใช่บัณฑิต คนคนนั้นกำลังเข้าใจผิดแล้ว นะ มาประพฤติพรหมจรรย์เพื่อไปเป็นเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งบอกขอผมขอเอาเตี้ยๆหน่อยไปเป็นเทวดาแล้วกัน อ่ะ แล้วเทวดาตายไหมล่ะก็ตายหมดนะ เทวดาทุกชั้นก็ตายหมด แล้วพระเจ้าเกิดมาเพื่อให้ ไปสู่ของแก่เจ็บตายเหรอพระเจ้าเกิดมาเพื่อสอนให้พ้นจากแก่เจ็บตาย แล้วสอนให้โยมไปแค่สวรรค์แล้วไปตายต่ออ้าวแล้วพระเจ้าเกิดมาจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ใช่ไหม อ่าแล้วโยมมาฟังธรรมะพระเจ้าโยมจะมีประโยชน์อะไร ซึ่งโยมไปฟังธรรมของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้ที่เขาปราศจากกาม นะ ที่เขาสอนเรื่องกามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานซึ่งก็ไปสวรรค์ได้เหมือนกัน แต่จะไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดสอนเรื่องอัตวาทุปาทาน และเราไปนั่งคิดเองว่าโอ้มันคงไกลคงยากความเห็นพวกนี้เรียกอตินิปาตะ สำคัญตนว่าเลวสำคัญตนว่าไม่ดี แค่มีความคิดนี้ก็กั้นแล้วไปไม่ได้แล้ว นะ ความคิดพวกนี้เกิดขึ้นพระเจ้าเราต้องทิ้งไปเลย นะ อาตมาจึงบอกมันนั่นมันความเห็นโยมนะไม่ใช่ความเห็นพระพุทธเจ้าถ้าความเห็นพระพุทธเจ้าบอกต้องรีบทิ้งความคิดนี้ แล้วสร้างความเห็นใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันสร้างได้มันเป็นแค่ความเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปละนันทิก็จบละ ใช่ไหมอ่านี่วิธีแก้นะอืม